จุ๊บจุ๊บ <laughs> เหลือบตามอง <laughs> ระแวง เฮ้ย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  come on
สวัสดีเพื่อนพี่น้องที่รักทุกท่านเด้อจ้า นี่คือฟาร์มวัวเมืองบัตเซตันนะคะ เวสเทิร์น Australia ค่ะ อันนี้เป็นสูตรเฉพาะฟาร์มวัวเรานะคะ ใช้ไข่2ใบต่อนม1ขวดนะคะ เรามีวัวน้อย2ตัว เราก็ใช้2ขวด ก็ใช้ไข่4ฟองอะค่ะ
เฮ้ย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  come on
คือตะโกนตามพ่อนะ พ่อ come on พี่ทันก็ come on มั่งนะคะ ก็คือมานี่อะไรประมาณนั้นแหละนะ เมื่อเขาไม่มาจริงๆ พ่อก็เลยต้องไปเอารถนะคะ จิงโจ้วิ่งแถบโน้นกระเจิงเลยค่ะ
ประมาณ 7-8 ตัวเลยนู่นค่ะ วิ่งหนีกันกระเจิงเลยนู่นน่ะ
จริงๆเขาไม่ใช่วัวกำพร้านะคะ เขาเป็นวัวมีแม่นี่แหละ แต่ว่าแม่เขาอะค่ะ ไม่สามารถให้นมลูกได้นะคะ จะมีตัวหนึ่งนะคะ ที่เต้าโตๆ เต้าบวมเป่งเลยนั่นแหละ เป็นแผลด้วยนะคะ ทั้งสองตัวละมีปัญหาเรื่องเต้านมนะคะ ก็เลยไม่ได้ให้นมลูกได้นะ พ่อก็เลยต้องเลี้ยงโดยใช้วิธีนี้ค่ะ ไข่ผสมกับนมสดแล้วก็น้ำผึ้งนะคะ เอามาให้เขาโดยปกติแล้วเขาจะยอมนะเนี่ยยอมละนะคะ
โอ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บกินใหญ่เลยจุ๊บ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 
มีเหลือบตามองด้วยนะคะ ท่าทางไม่ไว้ใจนะคะ แต่ก็หิวนะคะ 2ขวดไม่พอนะน่ะ
กินไปกระดิกหางไป ตาก็เหลือบมอง <laughs> ตามมาทำไม ตามมาทำไม <laughs> นี่อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวน้อย ไม่คุ้นน่ะ แต่เมื่อวานนี้ให้เข้าใกล้ให้ลูบหัว วันนี้ไม่ยอม แม่2ตัวลูก2ตัว แล้ววิ่งใหญ่เลย <laughs> เอาอยู่ดีๆก็วิ่งหนีตั้งนั้น
สรุปก็คือเช้านั้นนะคะ น้องวัวตัวเดียวเนี่ยค่ะ ดูดไป2ขวดนี่เลยนะคะ เพราะอีกตัวไม่ยอมให้เข้าใกล้ค่ะ คงจะกลัวพี่ธนัทนะคะ เสร็จแล้วก็มาล้างทำความสะอาดด้วยน้ำร้อนนะคะ แต่ว่าข้างนอกเนี่ยคนที่ทำความสะอาดขาประจำในการทำความสะอาดคือล้างขี้ไก่นะ <laughs> นั่นก็คือคนนี้เลยค่ะ มาเมื่อไหร่มานั้นนะคะ ไม่เคยพลาดเลยค่ะในการล้างขี้ไก่นะคะ
เป็นอะไรมากไหมเนี่ย ตื่นมาล้างขี้ไก่ทุกวันเนี่ย ล้างเข้าไป ล้างเข้าไป
Four
โอ้ น่าสงสารเนาะ ตื่นมาก็ล้างขี้ไก่ทั้งวันทั้งทุกเช้า แต่มันก็น่าล้างจริงๆนะ
และนี่คือบรรยากาศของฟาร์มวัวในช่วงเช้าๆค่ะ ก็จะหนาวนิดนึงนะคะในตอนเช้า แต่ตอนสายๆหน่อยแดดจะแรงประมาณนี้เลย คือร้อนตับแลบเลยแหละ <laughs> นะคะ เนี่ยจะมองเห็นหญ้าก้อนเต็มไปหมดค่ะ ที่เนี่ยค่ะ เขาจะเลี้ยงวัวแบบธรรมชาติเลย เขาเรียกฟาร์มวัวธรรมชาติค่ะ ถ้าหากใครมีข้อสงสัยอะไรนะคะ เดี๋ยวไงพี่ธนัทจะเขียนรายละเอียดไว้ให้อ่านใต้คลิปนะคะ
Go sit there and have a rest.
Yeah.